โรสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ Rungfa พาเที่ยวพาท่านผู้ชมนั่งรถไฟจากสำโรงไปเที่ยวสวนหลวงร.9เนาะเพราะว่าตอนนี้เขามีงานนะ ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10เนาะ อันนี้จะเป็นไปนั่งรถไฟไปง่ายๆเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเจอที่สวนหลวงนะจ๊ะรถไฟฟ้า BTS จากสำโรงไป ลงที่สวนหลวงร.9ใครที่มาจากกรุงเทพนะ ก็ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเขียวมาลงที่สำโรงเนาะเสร็จแล้วก็ ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองไปได้เนาะ ตามเส้นทางลูกศรไปเลยจ้ะไปเลย เพราะตอนนี้ที่สวนหลวงเขามีงาน เริ่มตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10นะ ก็จะพาท่านผู้ชมไปนั่งรถไฟไปง่ายๆเนาะ ขึ้นจากสำโรงไปลงสถานีสวนหลวงนะไปสวนหลวง1ใบจ้ะ คนละ45 บาทสวนหลวงร.9ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีสำโรงเนาะรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะ ค่ารถไปสวนหลวงคนละ45 บาทเนาะรอรถก่อนเนาะ ตอนนี้รถไฟกำลังมาเนาะ สิ้นสุดอยู่ที่สถานีสำโรงแล้วเดี๋ยวมันจะมาเข้าเลน นี้พอดีเนาะ ส่งคนเสร็จเราก็จะขึ้นรถไปสวนหลวงกันเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นคันนี้กลับเลยนะ ให้เขาลงเสร็จเราก็จะขึ้นต่อเนาะ นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีสวนหลวงร.9แล้วนะเราขึ้นรถไฟ BTS มาจากสำโรงเนาะสายสีเหลืองนะ ประมาณ8สถานีเนาะ45 บาทไป เดี๋ยวเราไปขึ้นรถ2แถวกันต่อดีกว่าไป คนไหนที่จะไป สวนหลวงร.9ประตู2จะอยู่ฝั่งพาราไดซ์นะ ไหนเนาะ มันก็จะมีสะพานให้เดินไปลงไปอยู่ นู่นพาราไดซ์ จะมีรถ2แถวจอดอยู่นะ ขึ้นไปสวนหลวงน่าจะคนละ10 บาท นี่มันจะมี2แถวเสียงแดงมาอยู่มาจอด ตรงข้างพาราไดซ์เนาะเราก็เดินมาหน่อยนึง ไปสวนหลวงโดยเฉพาะคนละ10 บาท เข้ามาประมาณ3 กิโลเมตรถึงแล้วคนละ10 บาทไป แต่เราไปเที่ยวงานสวนหลวงกันดีกว่า ซื้อตั๋วเข้าสวนหลวงอีกประมาณคนละ10 บาทนะ ตอนนี้คนก็มาเที่ยวเยอะเลยเนาะ รถสามารถจอดข้างในก็ได้เนาะ รถยนต์คนละ50 บาทถ้าเกิด คนเข้าก็คนละ10 บาทนะจ๊ะไปเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อนเปิด9 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเนาะ ค่าเข้า นี่มาซื้อตั๋วข้างในโอ้ คนละ10 บาท เนาะ คนละ10 บาทค่าเข้าสวนหลวงร.9เปิดตั้งแต่9 โมงปิด5 โมงเย็นนะจ๊ะ ทางด้านขวาก็จะมีที่จอดรถให้เยอะแยะมากมายเนาะจอดเพราะว่าเราเสียตั๋วเข้ามาแล้วคนละ50 บาทคนที่มีรถเนาะ วิ เขามีพันไม้ขายด้วยนะสามารถซื้อไปปลูกที่บ้านก็ได้นะ มีเส้นทางบอกเนาะถ้าเกิดซ้ายมือก็จะเป็นหอพฤกษชาตินะ นี่ มีรถเลย รอบสวนหลวงร.9เนาะค่าตั๋วคนละ20 บาทนะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปนั่งรถไปซื้อตั๋วนั่งรถลายรูปกันดีกว่าเนาะ ชมวิวทิวทัศน์ ร้านค้าร้านอาหารไว้ขายด้วยนะชมสวนคนละ20 บาท หยุดขายบัตร6 โมงเย็นนะไป คนละ20 บาทค่าตั๋วรถนั่งเที่ยวชมสวนหลวงร.9เรา
Let's go!
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถลากเรียบร้อยแล้ว พานั่งชมสวนหลวงร.9นะแบบไม่ต้องเดินไงประหยัดไม่เมื่อยขานะเดี๋ยวเราจะไปดูทิวลิปนะ จะอยู่นู้นไกลๆนั่น เนาะแต่ตอนนี้นั่งรถชมสวนกันนะจ๊ะ ฝั่งขวาก็จะเป็นที่ขายของนะของฝากของที่ระลึกนะ เสื้อผ้าอาหาร ฝั่งซ้ายนี้ก็จะมีอาหารขายด้วย ขับมาแล้วก็จะมาเลี้ยวตรงนี้ ไปตลาดขายพันไม้ต่างๆนะ นี่ขายซุ้มพวกพันไม้ต่างๆไปปลูกที่บ้านนะ ก็จะมีหลายสายพันธุ์เยอะแยะมากมายโอ้ดอกไม้ก็มี สามารถมาเที่ยวเดินดูได้นะไปซื้อไปปลูกที่บ้านนะ ราคาก็ไม่น่าจะแพงมีครบชุดแหละ โอ้โหคนมาเยอะแยะเลย ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะเดินมาก็มาหาซื้ออาหารทานได้นะ ของทานเยอะมากเลย คนก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะสามารถ ขึ้นได้ตลอดเวลาเนาะพอเราซื้อตั๋วแล้วขึ้นขึ้นลงลงได้นะ นี่ขวามือนี่จะเป็นตลาดน้ำ จอดรับคนผู้โดยสารนะ ข้างหน้านู้นก็จะเป็น หอชมดอกทิวลิปนะจ๊ะ พาท่านผู้ชมมาชมดอกทิวลิปสวยๆ ปีละครั้งนะ ครบ50 คน ตอนนี้เราถึงดอกทิวลิปเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้กำลัง รอเวลาอยู่ว่าให้ครบ50 คนก่อนถึงจะเข้าไปเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูดอกทิวลิปกันดีกว่าสวยๆคนรอเข้าชมดอกทิวลิปเยอะมากๆเป็นร้อยอ่ะ
ที่จะได้เชิญชวน
ที่เก้าอี้ตามจำนวน 50 ที่นั่ง
รอบละ 50 คน
50 ท่านที่เข้าคิวอยู่นะครับ
ระหว่างรอคิวเราก็มาซื้อน้ำสตรอเบอรี่ดื่มนะแก้วละ50 บาท
ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานมหัศจรรย์ไม้เมืองหนาวทิวลิปบานที่สวนหลวงร.9ค่ะสำหรับงานดีๆแบบนี้นะคะจัดโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะเราได้ร่วมกันกับมูลนิธิสวนหลวงร.9และกรุงเทพมหานครนะคะจัดงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นทุกปีค่ะตั้งแต่วันที่1นะคะไปจนถึงวันที่10ธันวาคม10วันด้วยกันนะคะที่เราเปิดให้กับทุกท่านได้เข้าชมงาน
Let's go!
พาท่านผู้ชมมาอยู่ข้างในดอก ทิวลิปเรียบร้อยแล้วเนาะ รอเวลานานมากๆเลยนะข้างในทิวลิปก็จะมีหลายสายพันธุ์มากมายนะแล้วก็จะมีหลายสีมากมายด้วยนะเนาะและที่สำคัญนะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานมหัศจรรย์ไม้เมืองหนาวทิวลิปบานที่สวนหลวงร .9 ค่ะ
ให้ดูเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะเนาะ แล้วก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยไปดูดอกทิวลิปกันดีกว่า ฮัลโหล อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะจ๊ะงานดอกไม้บานเนาะดอกทิวลิปเริ่มตั้งแต่วันที่1ถึง10ธันวาคม66นี้นะจ๊ะเขาบอกเลยนะว่าข้างในเนี่ยแอร์เย็นเจี๊ยบแล้วก็ที่สำคัญดอกทิวลิปนี่สวยงามมากๆเลยเนาะเขาให้มีเวลาชมแค่30นาทีเนาะอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะจ๊ะบ๊ายบายดอกทานตะวันสวยมากๆเลยอ่ะโหอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะจ๊ะดอกทานตะวัน โห เป็นไงมั่งท่านผู้ชม ช่วงบ่ายนี่มันร้อนมากๆเนาะถ้าเกิดใครมาก็อย่าลืมพกหมวกพกร่มด้วยนะโหร้อนจริงๆเนาะ แต่ว่าดอกไม้สวยนะ ถ้าเกิดใครไม่ได้มาเที่ยวก็สามารถ เข้าไปดูที่คลิปวิดีโอของ Rungfa พาเที่ยวได้นะจ๊ะ คนใหม่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย สวนหลวงร.9อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะจ๊ะ ข้างในก็จะเป็นตลาดน้ำนะ คนก็ออกมาเที่ยวกันเยอะๆนะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย